ฮัลโหลสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรา ออกไปขับ แอป Bolt กัน ผมออกจากงานประจำมาแล้วนะ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องหูหนวกข้างนึง เลยไม่อยากทำงานโรงงานต่อกลัวอีกข้างนึงมันพัง ก็เลยออกมา วันนี้วันที่ 15 พฤษภา แต่ เริ่มขับมาหลายวันแล้ว แต่วันนี้ลองขับจริงจังแล้วก็ อัดคลิปให้ดูว่าวันหนึ่งผมจะได้เท่าไหร่ นี่ตอนนี้ประมาณ อุ้ยจะ7 โมงแล้ว 6:42เดี๋ยวเราเปิดแอปเลยแล้วกัน เปิดแอป Bolt นะ เห็นไหม ทำไมกล้องไม่เห็นอ่ะทำไงเนี่ยนี่ เอ๊ะมันกลับกระจก เดี๋ยวเปิดรับงานดู วันนี้มีแคมเปญนะครับ ขับครบ7เที่ยว ตี 5ถึง5 ทุ่มเอ้ยถึงเที่ยงคืนอ่ะตี 5ถึงเที่ยงคืนคืนนี้นะ ขับครบ7เที่ยว จะได้ อ๋อ เป็นการ การันตีเลยได้ ถ้า7เที่ยวเนี่ย เราได้ไม่ถึง 1,400 เขาจะเพิ่มให้ 1,400 เลย รอบก่อนอาทิตย์ก่อนผมทำได้ 600 <coughs> กว่าบาทมั้ง7เที่ยว 600-700 แหละเขาเพิ่มให้เลย600 กว่าบาทนะ ก็ดีงานแคมเปญนี่ มีมาอีกแล้ว <coughs> ทำไมมันมองไม่ค่อยเห็นไม่รู้นะ ทำยังไงดีเนาะ ผมใช้กล้องมือถือถ่ายแล้วมันกลับ ด้านอะทำไงเนาะ โอเค เดี๋ยวเปิดแอปเลยแล้วกัน เดี๋ยวเช็คก่อนแป๊บนึงมีอะไรผิดพลาดไหม <laughs> ระยะผมจะตั้งไว้1 กิโลนะ เพราะว่าเป็นมาตรฐานเลยอุ้ย1 กิโล ก็รอดูครับวันนี้วิ่งเต็มๆแล้วจะได้อะไร ผมสมัครไว้หลายแอปนะ แต่ว่า ตอนนี้ผมวิ่งแต่โบ๊ทเพราะว่า ไลน์ เด้งเลย เปิดปั๊บเด้งเลย เดี๋ยวผมดูงานแป๊บนึงนะ ลงเบียร์โรงเรียนระเบียบ ไปรับงานแรกกัน รับที่รังสิตเนี่ย ไปโรงงาน <laughs> โรงเรียนระเบียบ โอ้ยวันนี้โรงเรียนเปิดเทอมเหรอ ไปครับผม เดี๋ยวอัปเดตให้ดูครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ในรถแล้วฮะ เดี๋ยวเตรียมตัวไปรับลูกค้ากัน ลูกค้าน่าจะอยู่คอนโดลุมพินีนะครับ ผมดูจากแผนที่ คอนโดลุมพินีครับ 11 นาทีครับผม ไปรับลูกค้ากัน ผมให้ดูเลย นี่ คอนโดลุมพินีที่ รังสิตนะ ผมไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นหรือเปล่า แต่ที่เนี้ยเข้าทางไหนให้ออกทางนั้นนะ เพราะว่าถ้าเข้าฝั่งหนึ่งไปออกอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ เขาไม่ได้ลิงก์หากัน แต่ที่อื่นผมไม่รู้ แต่ที่นี่ก็เป็นอย่างนี้ ใกล้ถึงลูกค้าแล้ว โอเค เดี๋ยวไปรับลูกค้าแป๊บหนึ่งครับ
เลี้ยวขวาแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
ส่งงานแรกเสร็จแล้วครับ เป็นงานส่งนักเรียน โหรถติด ใช้เวลาไปทั้งหมด งานแรกนะครับ 39 นาที ระยะทาง 13 กิโลรถมันติดครับนักเรียนเปิดเทอมแล้ว ก็เลยตอนนี้ 7:45 เดี๋ยว พักกินข้าวก่อนครับ เดี๋ยวค่อยวิ่งต่อ รอแป๊บนึง 7:45 แล้วโหงานแรกหยาบเลย ช่วงนี้รถติดครับต้องทำใจ เดี๋ยวพักก่อนแล้วกัน ไปครับในงานที่2แล้วไปรับอยู่หมู่บ้านอะไรเนี่ย ฟีโน่พลีโนไปส่งรามอินทราครับแถวรามอินทรา งานที่2จ้ะ ไปงานที่2กัน 8 โมงแล้วตอนนี้ ส่งงานที่2เสร็จเรียบร้อยครับ คืออย่างนี้งานที่2อ่ะ เรียก จบงานที่2นะแล้วลูกค้าคนเดิมมาเรียกต่อครับมาเนี่ยอันนี้งานที่3ผมก็เลยจากงานที่2ต่องานที่3คือลูกค้าคนเดิมเขาแวะไปเอาของครับแล้วก็กดเรียกอีกทีเนี่ยมาส่งที่ โรงพยาบาลภูมิพลนะฮะ นี่ผมได้3งานแล้วเช้านี้ตอนนี้ 9:15 ก็เดี๋ยวรอดูอีกครับผมมีแคมเปญวันนี้ผมได้2แคมเปญนะผมเพิ่งเห็น เดี๋ยวให้ดูแคมเปญผม นี่2แคมเปญ คือ อันนี้อันแรกเนาะ ขับครบ4เที่ยวออนไลน์อย่างน้อย4ชั่วโมง นี่ได้300บาท อันนี้ผมขับไป2เที่ยวแล้วออนไลน์ยังไม่ครบผมเปิดออนไลน์ตอน8โมง น่าจะเที่ยงต้องเปิดถึงเที่ยงครับ แล้วก็อีกแคมเปญหนึ่งก็คือนี่ครับ ขับ7รอบการันตีรายได้ครับ ถ้าไม่ถึง 1,400 เขาเพิ่มให้เลยโบเขาเพิ่มให้เลยนะฮะ นี่ครับ การันตีรายได้อันนี้ผมอาทิตย์ที่แล้วผมได้ไปแล้วอันนี้เริ่มใหม่อาทิตย์นี้ ก็หาแบบระยะสั้นๆครับ วิ่งใกล้ๆ <laughs> ได้7รอบได้สัก 600-700 อะไรเงี้ย รอบละ100เงี้ยดีนะวิ่งกรุงเทพนะเขาเพิ่มให้เลยนะจากเราวิ่งครบ7รอบปั๊บเราได้เท่าไหร่เนี่ยเขาจะปัดให้ครบ 1,400 เลย โอเคนะแคมเปญนี้ดีวันนี้ผมได้2แคมเปญนะจะวิ่งแค่ประมาณนี้แหละวันนี้เอาสัก 7-8 รอบครับวันนี้ไม่เอาเยอะแต่แคมเปญเยอะเดี๋ยวรอผู้โดยสารครับ ตอนนี้ 9:16 โอเคเดี๋ยวรอลูกค้าที่นี่แหละครับรอเที่ยวต่อไปครับ ส่งงานที่4เสร็จแล้วแต่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ให้ดู ผมรับจากแถว สะพานใหม่มาลาดกระบังฮะ เนี่ยซอยอะไร48 311 บาท ประเด็นคืออย่างนี้ใช้เวลาระยะเวลา70 นาทีชั่วโมงกว่า แล้วเขาเรียกหมวด อีโคโนมีหมวดประหยัดใช่ไหม แล้วอยู่ในระยะผมปฏิเสธผมก็เสียคะแนนผมก็เลยต้องกดรับพอรับมาดูดิ70 นาทีมันเสียเวลา ไม่รับก็เสียคะแนนมันก็ลำบาก งานที่4ผมว่าไม่คุ้มอ่ะตอนนี้หางานกลับจะหาเจอไหมเนี่ย ตอนนี้ 11:20 แล้ว มันมีงานเด้งมางานหนึ่งนะครับ แต่ว่า เขาเร่งผมอ่ะ ผมก็เพิ่งว่ายังส่งผู้โดยสารไม่เสร็จเลยเขารีบ เขาน่าจะไปขึ้นเครื่องผมถ้าดูไม่ผิดนะ แต่ก็บอกให้เขายกเลิกไปก่อนเพราะผมยังส่งไม่ได้รถมันติดครับ โอเคงานที่4 <laughs> หอบเลยงานที่4เดี๋ยวรองานที่5ครับ นี่ครับงานที่6มาแล้ว ออกจากสนามบินมาก็ ได้งานที่6ประมาณ10นาทีไม่ถึงครับผม คือทางมันเป็นทาง เขาเรียกว่าทางยกระดับอ่ะ มันไม่ได้ออกข้างนอกเราต้องรอจังหวะทางลง <laughs> แต่งานมันเด้งมาก็กดรับไปครับ ไปเดี๋ยวเราไปรับลูกค้ากัน โอเค งานที่7ครับ รับจากพัฒนาการไปแถว ไปสนามบิน ดอนเมือง ผมน่าจะพอแล้วนะเที่ยวนี้ รอบที่7แล้วพอแล้ว เข้าบ้านดีกว่าผมว่าวันนี้มัน ไม่ค่อย work ไปรับลูกค้ารายที่
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามซอย
7 งานที่7แล้วก็เข้าบ้านแล้วครับผม สรุปรายได้วันนี้ครับ วิ่ง7ชั่วโมงนะ เอ้ย7ชั่วโมง7โมงเช้าถึงบ่าย2เท่าไหร่5 6 7ชั่วโมง7ชั่วโมงได้ 1,200 ได้ 1,200 แล้วผมได้อีก ไอ้แคมเปญนี่อีก2อัน400ก็เท่าไหร่วะ300เดี๋ยวผมได้ทั้งหมด700ทั้งหมดวันเนี้ย 1,400 กับ300 1,700 7ชั่วโมง แล้วก็ เข้าบ้านแล้ว นี่ได้งานสุดท้ายมาที่ดอนเมืองแถวบ้านเนี่ย เข้าบ้านพอดี สรุปวันนี้ มันบ่ายแล้วไงก็อยากจะเข้าบ้านแล้วเพราะว่า7ชั่วโมงแล้ว ออกตั้งแต่7โมงเช้า ถึงบ่ายถึงงานสุดท้ายเสร็จอะบ่าย2 7ชั่วโมง ก็โอเคอยู่นะถ้าอยู่สายเย็นๆบ่าย3 4โมงเนี้ยในกรุงเทพแล้วมันติดผมไม่อยากอยู่ไงก็เลยกลับ บ้านดีกว่าพอแล้วเอาแค่นี้แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้วิ่งใหม่เพราะว่าออกมาวิ่งประจำนะครับ มันก็พอได้อยู่นะ วันหนึ่งอะ เท่าไหร่นะ ถ้าขยันวิ่งออกแต่เช้าตี 4 ตี 5เขาออกกันนะน่าจะได้ 2,000 นะแต่ผมไม่ได้หักโหมเลยขนาดนั้น วิ่งแค่นี้แหละ สนใจก็มาวิ่งก็สมัครแอปกันได้นะครับ พอได้อยู่ครับช่วงนี้